สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้อยากจะมาแชร์เรื่อง portfolio จำลองของผม ที่จริงๆแล้วเนี่ย ปรากฏว่าทำได้ดีกว่าพอร์ตที่ผมมีซะอีกนะครับในปีที่ผ่านมา เรื่องมันเป็นยังไงมายังไงเนาะก็คือพอร์ตเนี่ยมันทำได้ถึง เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ year over year ก็คือผมอะเลือกหุ้นเข้ามาในพอร์ตทั้งหมด สามสิบเก้า ตัวนะ เป็น inspiration มาจากพี่โจ๊กนะครับ พี่โจ๊กนรินทร์ที่ตอนนี้ทำเพจ Cozy Place อยู่นะครับ แต่ก่อนแกก็ทำเว็บ เดคิซุงิแล้วก็สอนอ่าเรื่องลงทุนมาตลอดเนาะ มาเป็น สิบ ปีแล้ว เขียนหนังสือด้วยเนาะ ก็เป็นอาจารย์คนหนึ่งเลย ตอนนั้นแกก็ตั้งแต่ชอบหุ้นเทคมาสักพักหนึ่งแล้วเนาะ แล้วก็บอกว่าหุ้นเทคของในพอร์ตแกเนี่ยก็ จะมีประมาณ สามสิบ ตัวใช่ไหม แล้วก็จะกระจายกระจาย เอ่อออกมาน้ำหนักพอๆกันนะครับ เพราะว่าหุ้นเทคเนี่ย เอ่อมันมีความไม่แน่นอนสูง แกก็เลยอยากลงหลายๆตัว แล้วก็ถ้ามันขึ้นมันลงเราก็ไม่ต้องไปปรับมันเยอะนะครับ เพราะว่าบางทีเราผิดเราก็ไม่อยากจะไปซ้ำอันที่ผิดอะไรเงี้ย แต่หุ้นเทคที่แกมองเนี่ยก็มองว่าเป็นแบบต้องมีรันเวย์ยาวๆ เอ่อเป็นผู้ชนะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เอ่อเอาเป็นว่า ก็เป็นสไตล์การถือยาว แพงไม่แพงไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะ เพราะว่าตลาดเนี่ยแกเชื่อว่าตลาดเนี่ยมันก็ให้มูลค่าที่ค่อนข้างถูกต้องในระยะสั้นไปพอสมควรแล้วแหละเนาะ เราแค่ต้องมองยาวๆให้ถูกให้ดีกว่าตลาดนะครับ ผมก็เลยอ่ะ พี่ทำแบบนี้ใช่ไหม ผมลองทำตำลองดูแล้วกัน เผื่อวันหลังผมจะได้ปรับสไตล์ของผม diversify มากขึ้นแบบพี่ เพราะว่าผมก็เล่นหุ้นเทคอยู่แล้วเนาะ ผมก็ลองทำดูไว้พี่ ปรากฏว่า ผ่านมาหนึ่งปีไอ้พอร์ตจำลองของผมเนี่ย เนี่ยแชร์หน้าจอเนี่ย มันทำผลตอบแทนนะที่จดไว้นะได้ดีกว่าตลาด เอส แอนด์ พี ตลาด NASDAQ อันนี้แน่นอนเนาะอาจจะมีความที่มันมันแบบมันซิ่งกว่า แต่ที่สำคัญคือมันดีกว่าพอร์ตผมนิดนึงด้วยนะ ถ้าผมแบบคำนวณไม่ผิด คือผมมีหลายพอร์ตไง มี Big Tech อยู่ใน ดี อาร์ อะไรเงี้ย แต่เอาเป็นว่าไอ้ที่ผมนั่งเล่นซื้อๆขายๆซื้อๆขายๆทั้งปีเนี่ย แม่งอาจจะยังสู้การแค่เลือกหุ้นที่เราคิดว่าดี สามสิบ ตัว diversify กว่า แล้วก็ มันยังชนะตลาดด้วยอ่ะ ผ่านทรัมป์ผ่านอะไรมาหมดอ่ะ เออ ซึ่งผมว่ามันก็เป็นอะไรที่แบบ เออ หรือ way นี้มันจะถูก way วะเนาะ เอ่อ ผมก็เลยลองทำดูนะครับ เอ่อ เดี๋ยวผมแชร์เรื่องนี้ใน Substack ของผมแล้วนะ ก็ถ้าใครสนใจเนี่ยไปตาม Substack ผมได้นะ ผมก็เขียนเรื่องนู้นเรื่องนี้ไปเรื่อย นะครับ เอ่อ แต่อันเนี้ยก็คือรายชื่อรายชื่อหุ้นที่ผมเลือกมานะ สามสิบเก้า ตัว คือจริงๆจะเลือก สี่สิบ ตัว แต่เซลล์มันจบที่ สี่สิบ เราก็ลืมไปว่าหัวมันนับเป็นหนึ่งช่อง อ่ะ เหลือ สามสิบเก้า ตัว ก็ไม่เป็นไรเนาะ แต่เนี่ยก็มีหุ้นตามนี้เลยเนี่ย มีแต่หุ้นซิ่งๆนะ Tesla CrowdStrike Palo Alto Shopify นะ ก็มีหุ้นเรือสำราญ Booking Holding Sea Limited Zscaler The Trade Desk นะครับ ตัวนี้ยับสุดเลย Meta Amazon Monday Airbnb Datadog Microsoft Mercado Libre Adyen Nunet Spotify Netflix Roblox Tcom Nvidia ที เอส เอ็ม นะครับ เอ่อ Him and Her Affirm Now เอ เอส เอ็ม แอล Besi On เอ เอ็ม ดี Broadcom Oracle ที เอ็ม ดี เอ็กซ์ Exxon and แล้วก็ Duolingo คือตัว แปด ตัวข้างล่าง เก้า ตัวข้างล่างเนี่ยเป็นตัวที่ผมอ่ะยังไม่ได้ตั้งใจอ่านในตอนนั้นนะ แต่ก็รู้สึกว่ามันน่าจะดีแหละก็เลยใส่มาด้วยนะ มันก็อ่าปรากฏว่าเนี่ยอย่างที่บอกไปนะครับ พอร์ตจำลองของผมเนี่ยนะ ซึ่งมีลิงก์ด้านล่างนะ ถ้าจะเอา template เนี่ยไปใช้เนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ด้านล่างให้เพื่อนๆไป copy ได้เลย แต่นั่นแหละพอร์ตจำลองของผมเนี่ยแม่งได้ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วถ้าผมตัดไอ้ตัวที่ผมไม่รู้จักออกนะ ได้ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลย และถึงแม้ผมจะตัดตัว top ห้า ออกที่ทำได้ดีที่สุดนะ อย่าง AppLovin อะไรพวกเนี้ย top ห้า ออกอะ average ก็ยังทำได้ สี่สิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะ ซึ่งก็ยังชนะตลาดอยู่ดีนะ นี่คือโอ้โห มันก็ทำให้ส่วนหนึ่งผมก็ happy ใช่ไหมว่า เอ้ย เราก็เลือกหุ้นใช้ได้นี่หว่า แต่ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะตลาดมัน bull ด้วย แล้วหุ้นพวกนี้มันเป็นหุ้นแบบที่ beta สูงอ่ะ คือตลาดขึ้นก็ยิ่งยิ่งขึ้นแรงอะไรเงี้ย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ มันก็มีช่วงที่มัน underperform อ่าหมายถึงว่ามันก็มีช่วงที่ NASDAQ กับ เอส แอนด์ พี ติดลบใช่ไหม แต่พอร์ตผมแม่งไม่ติดลบ พอร์ตเนี่ย พอร์ตนี้นะไม่ใช่พอร์ตผม พอร์ตเนี่ยแม่งไม่ติดลบเท่ากับที่ เอ่อ เอส แอนด์ พี กับเอ่อ NASDAQ ถ้าจำไม่ผิดตอนทรัมป์มาเนี่ย มันแทบไม่ขาดทุนเลยด้วยซ้ำ คือยังเสมอตัวอยู่นะครับ ทั้งที่ตอนนั้น NASDAQ กับ เอส แอนด์ พี ก็ติดลบไปจากตอน September เรียบร้อยแล้ว เออ เอาเป็นว่าพอร์ตเนี่ยเลือกหุ้นมาได้ดีระดับหนึ่งเนาะ เออ ผมว่าก็เป็นอะไรที่อยากชวนเพื่อนๆลองทำดูนะครับ ว่าเฮ้ยเราเซตอย่างเงี้ย ต่อไปเราอาจจะใช้สไตล์นี้เนาะ คือถ้าผมทำแล้วมัน work ไปอีกปีสองปีเนี่ย ผมอาจจะบอกว่าเฮ้ยเราใช้สไตล์นี้ดีกว่า เราก็แค่เลือกหุ้นที่ดีจากความรู้ที่เรามีแล้วเราก็นอนยาวๆไปนะครับ ไม่ต้องสนใจอะไรงั้น ประมาณนั้นเนาะ อาจจะมีคัดเข้าคัดออกบ้าง ซึ่งเดี๋ยวปีนี้ผมจะคัดใหม่ แล้วเดี๋ยวมาดูกันด้านล่างว่าผมจะเลือกตัวอะไรเข้ามาบ้างเนาะ แต่ ก่อนหน้านั้น เอ้ย ยังไม่จบนะครับ ผมอยากลงรายละเอียดกว่านี้นะครับ นอกจากที่ผมเลือกหุ้นมาแล้วเนี่ย ผมยังมีการไปใส่ เขาเรียกว่าอะไร ใส่ใส่รายละเอียดด้วยว่าทำหุ้นประเภทที่ผมเลือกมาเนี่ย มันมีลักษณะอย่างไรจากประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด ตัว สิบเอ็ด เอ่อ ลักษณะนะครับ เขาเรียกว่าอะไร สิบเอ็ด category แล้วกันนะ ก็เดี๋ยวไล่ category กัน คือผมให้อย่างเงี้ยตั้งแต่ตอน สองพันยี่สิบสี่ เลยนะ ตอนเลือกเลยนะ category มีอะไรบ้างนะครับ อันแรกก็คือ know enough เป็นหุ้นที่ผมเข้าใจรู้จักธุรกิจมันดีจริงๆ เหมือนเคยอ่าน deep dive มันมาก่อนหรือเปล่า แล้วก็เคยศึกษาเพิ่มด้วยอะไรประมาณนี้เนาะ อันนี้คืออย่างแรก อันที่สองก็คือ สไตล์ของหุ้นตัวนี้นะครับ คือผมคัดมาแค่สองอย่างก็คือตัวที่มี moat ดีๆ กับ S curve คือ S curve คือแบบโตไปได้ไกล แบบเอ่อเพิ่งเริ่มต้นของ S curve อะไรอย่างเงี้ยนะ ยังวิ่งมีรันเวย์ยาวนะ เป็นสองสไตล์ บางตัวจะ overlap นิดนึง แต่ผมก็ต้องบังคับตัวเองให้เลือกนะ ต่อมาก็จะเป็น pace of innovation ก็คือความเร็วในการออกนวัตกรรมเนาะ อันนี้ก็เป็นตัวสำคัญที่ ที่ผมว่าสำคัญอ่ะเออสี่ก็คือ management นะครับ management ก็ผู้บริหารเนาะทั้งเรื่อง incentive นะครับ แล้วก็ทั้งเรื่องอ่าอะไรอ่ะ ความเก่งแล้วกันนะ ผ่านประสบการณ์มาแค่ไหนอะไรเงี้ย นอกจากนี้ก็จะมีเรื่อง moat นะ เป็น moat หรือเป็น moat เป็น winner อยู่แล้วหรือเปล่า หรือว่าเป็นคนที่ยังไม่ชนะแต่กำลังมานะครับ หกก็คือ robust คือไม่เจ๊งง่ายๆ หรือเปล่า เจ็ดก็คือมี growth runway อีกไกลแค่ไหนนะครับ เยอะกลางน้อยนะครับ แปดก็คือมีโอกาสที่จะ สิบ เอ็กซ์ ใน สิบสอง ปีหรือเปล่า หรือประมาณแบบโตประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ทบต้นอะไรอย่างเงี้ย ได้จริงป่ะ มีโอกาสแค่ไหนนะครับ ก็แยกออกเป็นไม่มีเลย ไม่แน่ หรือว่า เอ้ย ก็มีโอกาสนะ อะไรอย่างเงี้ยเอ่อเบอร์เก้าก็จะเป็น valuation นะ ว่าผมอะมันดูดูด้วยสายตาแล้วมันแพงเวอร์ไปป่ะนะสิบก็คือผมมีหุ้นตัวนี้เปล่าเฉยๆ แล้วก็ สิบเอ็ด ก็คือเอ่อ market cap เนาะ market cap ใหญ่แค่ไหนนะครับ เป็น mid นะครับ ก็คือเอ่อสิบถึงร้อย billion ก็จะเป็น mid small ก็จะเป็น สิบ billion ลงมา ส่วน large ก็จะเป็น ร้อย billion ขึ้นไปประมาณนี้เนาะเอ่อบลเอ่อทีเนี้ยคือแต่ละตัวเนี่ยผมก็คัดเองคิดเองหมดเลยนะ เพื่อนๆอาจจะมีความคิดที่ต่างกันนะ ซึ่งก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่นั่นแหละ พอเสร็จแล้วพอผมมาดูพวกนี้ปุ๊บอะผมก็จะมาไล่ดูว่า เฮ้ย ไอแต่ quality ที่ผมเลือกมาให้หุ้นของผมเนี่ย อันไหนที่มัน work หรือไม่ work นะครับ ปรากฏว่าพอกดมาดูปุ๊บเนาะ โอ้ย ใหญ่ไปหน่อย เนี่ยเอ่อมันจะมี สอง ตารางเนาะสองตาราง ตารางแรก ตารางข้างบนเนี่ย เป็นค่า เอ่อ เป็นเอ่อ return เฉพาะหุ้นที่ผมคิดว่า no เอ่อ หุ้นทุกตัว แต่ตารางล่างเป็นหุ้นที่ผม know well คือทั้งสองตัวมันก็ correlate กันแหละ แต่ถ้าเลือกเฉพาะตารางล่างเนี่ยนะ หุ้นที่ผม know well เนี่ยนะ ก็จะเห็นได้นะครับว่า หุ้นแบบไหนที่ที่ผมเลือกมา มันให้ผลตอบแทนได้ดีกว่านะครับ เออเอาเข้าใจว่า sample size มันไม่ได้เยอะ มีแค่ สามสิบเก้า ตัว หรือถ้าในนี้ก็ สามสิบ ตัวเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไร ผมว่ามันก็พอบ่งบอกอะไรได้บางอย่างเนาะ ก่อนอื่นเลยนั่นคือ type นะครับ ระหว่าง moat กับ S curve เนี่ย ไอตัวที่มี moat อะตัวที่มี moat มันทำได้ดีกว่าเว้ยเออแปลกเนาะ ผมนึกว่า S curve เนี่ยจะทำได้ดีกว่าเนาะ แต่ไม่ ตัวที่มี moat ทำได้ดีกว่านะครับ ตัวที่มี moat อย่างไรบ้างนะครับ เราก็จะเห็นเอ่อ Royal Caribbean Booking นะครับ Meta Amazon Microsoft นะครับ อะไรพวกเนี้ยนะ อ๋อมี AppLovin ดันมาตัวหนึ่ง คือถ้าไม่มี AppLovin อาจจะเฉลี่ยจะเปลี่ยนเนาะ แต่ก็คือไม่ไม่ไม่ต่างกันเยอะแล้วกัน อืม แต่ผมชอบนึกว่า S curve เนี่ยมันอาจจะดีกว่า แต่จริง ๆ ก็ไม่เสมอไปเนาะ ทั้งๆที่ตลาด bull ตลาดน่าจะชอบแบบรันเวย์ยาว แต่ก็ไม่ใช่นะครับ moat ยังสำคัญนะครับคำที่สองก็คือ know enough อันนี้ต้องดูข้างบนเนาะ ไอ้หุ้นที่ผมรู้จักมันดีเนี่ย ผมเลือกได้ดีกว่า โอเค ต่างกันเท่าหนึ่งเลย ถ้าตัวที่ผมเลือกได้ดีเนี่ยเฉลี่ยออกมา แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับ ในขณะที่ตัวที่ผมไม่รู้จักเนี่ยเฉลี่ยออกมาแค่ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง ต่างกันเท่าหนึ่งเลยนะครับ ต่อมาเรื่องของ pace of innovation นะ ถ้าบริษัทที่ผมเลือกที่คิดว่ามี pace of innovation สูงๆเนี่ย ปรากฏว่าแม่งได้ เอ่อเขาเรียกว่าอะไร ได้ผลตอบแทนดีกว่าเว้ย ในขณะที่ตัวที่ moderate ตัวที่แบบผมว่าเฉยๆ แต่อาจจะแบบ อืม ก็พอได้อะไรเงี้ย หรือ not sure เนี่ย ก็ได้ได้น้อยๆนะครับ ในขณะที่ not much ซึ่งมี Sea Limited Royal Caribbean แล้วก็มีน่าจะเป็น Booking อีกตัวหนึ่งสามตัว กลับได้เยอะ แต่ก็ sample size มันน้อยอะเนาะ แต่ผมว่า pace of innovation ตลาดยังให้ความสำคัญตรงนี้อยู่นะครับ ออก product ใหม่ ทำให้โตได้เรื่อยๆนะครับ อีกอันนึงที่ผมคิดว่าแบบมีผลมากเลยก็คือเรื่องของ management ผมคิดว่าไอ้หุ้นที่ผมว่า management ดีๆเนี่ย เฮ้ยมันทำได้ดีกว่าจริงนะครับ แปลว่า หนึ่ง ผมเลือกผมมอง management ถูกนะครับ สอง ก็คือตลาดนอกจากผมมองถูกแล้วเนี่ย ตลาดเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะครับ แล้วก็หรือว่ามันมากขึ้น ไม่ถ้าไม่ตลาดให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากขึ้นอ่ะ บริษัทที่ management ที่ผมเลือกถูกอ่ะ มันก็ทำได้ดีขึ้นแบบฉีกออกมานะครับ แต่ไม่ว่าไปยังไงก็ตามเนี่ยก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นเรื่องดีสำหรับผมแล้วกันว่าเอ้ยเราก็บางอย่างเราก็ต้อง celebrate นะเราเลือกถูกเรามองไม่ผิดอะไรอย่างนี้นะเอ่อต่อมานะครับ ถ้าเลือกระหว่างคนที่เป็น moat เป็นเป็นเป็นผู้ชนะแล้วกับผู้ยังไม่เป็นผู้ชนะเนี่ย คนที่เป็นผู้ชนะทำได้ดีกว่า แต่ก็ sample ไม่เยอะมากเนาะเอ่อ robust หรือเปล่า คือเจ๊งยากหรือเปล่า ปรากฏว่าเฮ้ยไอคนที่ robustness เยอะๆ คือเจ๊งยากๆเนี่ย กลับทำได้แย่กว่าคนที่เอ่อ robustness ยังไม่เยอะเนาะอาจจะแบบ Affirm อะไรเงี้ยที่แบบมีความเสี่ยงกว่า เสี่ยงที่จะศูนย์อะไรเงี้ย เออ มันก็ มันก็ก็เข้าใจได้เนาะแปลว่าตลาดเนี่ยเขา price in ความ robust ไประดับหนึ่งแล้ว price in ความเป็นเจ้าตลาดไประดับหนึ่งแล้ว เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่เราอาจจะไม่ต้องสนใจเยอะนะครับ ส่วน growth runway นะครับ ถ้าตัวไหนเอ่อตัวที่ดู growth runway เยอะๆเนี่ย จะให้ผลตอบแทนที่ดีกว่านะครับ ซึ่งเอ้ย ก็ก็ตามนั้นเนาะเออก็ถือว่าเป็นมองถูกเหมือนกันตัวนี้ แต่ก็ไม่ได้แบบแยกแยกอย่างชัดเจน ต่างกันอย่างชัดเจนขนาดนั้นเนาะเอ่อแล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับ หุ้นมีโอกาส สิบ เท่าหรือไม่ คืออันนี้จะต่างจาก growth runway นิดนึง ตรงที่ว่าอันเนี้ยมันต้องดู valuation ด้วย คือแบบว่ามันอาจจะได้ multiple เยอะด้วยไง ไม่ใช่แค่โตแรง ตรงเนี้ยปรากฏว่าไอ้ผมก็มองถูกอีกนะครับ ตรงที่ว่าผมหุ้นที่ผมคิดว่าแบบมันมีโอกาสไป สิบ เด้งได้เนี่ย มันทำได้ดีมากเลยนะครับ ในขณะที่หุ้นที่ผมคิดว่าไม่แน่ใจว่ามันจะได้ไม่ได้ หรือว่าแบบไม่น่าได้แน่นอนเนี่ย ก็ยังทำได้ดีเหมือนกันนะ เออ ก็ยังโตกันอยู่เห็นไหมครับ แต่ก็ได้ไม่ดีเท่าในขณะที่ตัวตัวที่ผมไม่แน่จอไม่แน่ใจเนี่ย มันเป็น maybe เนี่ย โอ้โหน้อยกว่านะครับ เกือบจะแพ้ตลาดด้วยซ้ำนะครับ เอ่อเพราะฉะนั้นเราก็เลือกถูกอีกอันนี้นะครับ อีกอันนึงที่คิดว่าเลือกถูกเหมือนกันก็คือ ตัวที่ผมคิดว่ามองดูแล้วแบบแพงเกิน ไม่น่าไม่น่าจะไปได้ไกลนะครับ ผมก็ตอบ yes ไปใช่ไหม valuation too high เนี่ย yes ไอ้พวกที่เป็น yes เนี่ย ปรากฏว่าทำได้ไม่ค่อยดีนะครับ ส่วนที่ valuation ยังไม่แพงมาก ไม่แพงหูฉี่เนี่ย อันนี้โอเคนะครับทำได้ดีกว่านะครับ อันต่อมา already own อันที่ผมมีหุ้นนะครับ หุ้นที่ผมมีปรากฏว่า เฮ้ย ร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ มันดีกว่าพอร์ตเดิมแล้วก็ดีกว่าพอร์ตส่วนตัวผมอีก นั่นแปลว่าอะไรก็คือ เอ่อ คือมันมีตัวบางตัวที่แบบว่าทำได้ดีเนาะแบบ AppLovin Sea Limited อะไรอย่างเงี้ย เอ่อ ไอ้พวกบางตัวเนี่ยที่ทำได้ดีเนี่ยมันมีน้ำหนักน้อยในชีวิตจริงของผม ในขณะที่ตัวอย่าง Amazon อะไรอย่างเงี้ยน้ำหนักมันเยอะ แต่มันทำได้ไม่ค่อยดีทำให้ไอ้ปรากฏว่า exercise เนี่ยถ้าเลือกเฉพาะหุ้นที่ผมถือแล้วถือน้ำหนักเท่ากันนะ ปรากฏมันดีกว่าอีกนะครับ อ่านะครับ สุดท้ายก็คือหุ้น large cap เดี๋ยวผมปิดหน้าจอผมนึงอ่ะหุ้น large cap เนี่ยก็เอ่อปรากฏว่าตัวที่ใหญ่นะครับ ตัวที่ใหญ่ก็ทำได้แย่กว่าตัวที่เล็กๆ หรือขนาดกลางนะก็ที่โตโตเร็วแล้วกัน มันก็อันนี้ก็น่าจะเป็น rule of large number นะ คือแบบว่ายิ่งใหญ่ก็จะยิ่งก็จะยิ่งโตแรงๆยากแหละเอาเป็นว่านะครับอืมอันนี้ก็แสดงให้เห็นหลายอย่างเนาะอันเนี้ยผมก็มาแชร์บทเรียนผมนะว่าเอ้ย แต่ละอันเนี่ย ปรากฏว่า อืม ก็เป็น exercise ที่สนุกแล้วกันนะ มาดู ห้าหก ข้อที่ผมพูดถึงว่าผมเรียนรู้อะไรจากบทกับเรื่องนี้นะครับ อย่างแรกก็คือ การที่ผมทำเนี่ยผมรู้ตัวว่าเอ้ยผมเลือกหุ้นได้ไม่ไม่แย่นะ เลือกหุ้นได้ดีนะ เพราะว่าถ้าผมเลือกแย่เนี่ย มันก็ควรจะดีกว่า NASDAQ ไม่เยอะอะต่อให้ beta เยอะ แต่นี่มันแบบมันฉีกกันมาพอสมควรเลยนะครับ ผมเลือกได้อยู่แล้วนะครับ อย่างน้อยก็ในปีที่ผ่านมานะ ปีก่อนหน้าไม่รู้นะครับ อาจจะแย่ก็ได้เอ่อก็มันก็สอนให้รู้ว่าบางทีเราแค่เลือกบริษัทดีๆ แล้วเราก็นั่งรอไปอ่ะมันก็พอแล้วนะครับ แต่นะครับเพราะฉะนั้นปัญหาของผมคืออะไรที่ทำให้ผม underperform ในชีวิตจริง ผมอาจจะแบบถือไม่ทนไง over trade นะครับ ถือไม่ทนเนี่ยอย่างเรือสำราญเนี่ยลองไปดูก็ได้นะครับ ผมผมก็มีพูดโพสต์ถึงเรือสำราญว่าทำไมผมถึงพลาดขาย Royal Caribbean ไปตอนสองร้อยกว่า ตอนนี้ก็สามร้อยกว่านะเออหรือว่าแบบพยายามบางทีอ่ะนอกจากจะแค่ fear ด้วยนะ fear ขายขายเนี่ย ก็จะมีกลัวว่ามันจะลงมันขึ้นมาเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีแบบว่าเอ่อพยายามแบบสลับเพื่อจะเอา gain ให้แรงกว่าเดิมอีก พยายามเร่งเครื่อง ยิ่งเร่งยิ่งช้านะครับ บางที อันนี้ก็อืมการที่ผมเขียน Substack ขึ้นมา อันเนี้ยก็คือเป็นการที่จะเขาเรียกว่าอะไรชะลอตัวเองเหมือนกันในการว่า เอ้ย เราต้องเขียนก่อนนะ เราต้องเขียนสรุปนะ เราไม่ เราต้องไม่ทำอะไรโง่ๆนะ เพราะว่าเราเวลาเราโชว์พอร์ตแล้วเนี่ย มันก็จะเขาเรียกว่าอะไร เราก็ต้องพยายามไม่ทำอะไรโง่เกิน หรือว่าดู FOMO เกิน แต่พออันนี้ก็ช่วยได้บ้างไม่ได้บ้างนะ Substack ที่เพิ่งทำมาเนี่ย แต่ก็น่าจะมีประโยชน์บ้างกับตัวเองนะกับแล้วก็กับคนอ่านด้วยนะครับ เอ่อต่อมานะครับ Sense of valuation ที่ผมคิดว่ามันถูกแพงเนี่ย ผมว่าผมเลือกได้ดีอยู่นะครับ ทั้งแล้วก็ตัวการคัดผู้บริหารด้วยเมื่อกี้ที่บอกไปแล้วเนาะแล้วก็อีกเอ่อข้อสี่แล้วกัน ข้อสี่ก็คือ การแค่เรามีหุ้นเด็ดๆ แค่แบบตัวสองตัวนะครับแค่นี้ต่อให้มันเป็นน้ำหนักไม่เยอะในพอร์ตนะ มันก็ทำให้พอร์ตคุณแบบชนะตลาดได้ค่อนข้างสบายแล้วนะ อืม เราแค่ต้องเลือกให้ถูกไม่กี่ตัวนะครับ ซึ่ง เอ่ ผมว่ามันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่ยากเกินนะ ถ้าเราใส่ใจติดตามบริษัทเยอะๆนะครับ อืม อย่างกรณีของก็มี สี่ ตัวนี้เนาะ แต่ก็มีอีกหลายตัวที่ขึ้นมาแบบเด้งหนึ่งเด้งหนึ่งอย่างเงี้ย โอเค โอเค แล้วก็เบอร์ หก สุดท้ายก็คือหุ้นที่มีโอกาส สิบ เอ็กซ์ เนี่ย คือผมว่าผมมีพวกนี้ในพอร์ตน้อยไปเนาะ ผมมี Big Cap เยอะนะครับ ผมว่าหุ้นพวกเนี้ย โอเค มันเสี่ยงกว่าก็จริง เราอาจจะต้องถือกระจายกว่า แต่ผมว่ามันอาจจะดันพอร์ตได้ดีกว่าในระยะยาวอะ ผมว่านะ เพราะว่า อืม พวกไอ้ตัวใหญ่ๆเนี่ย มันก็ใหญ่มากแล้วอะ โอเค มันไปต่อได้เรื่อยๆ แต่ถ้าแบบดู risk reward เนี่ย ถ้าเราเลือกตัวเล็กถูกเนี่ย อืม มันน่าจะซิ่งกว่าเดิมอีกนะ อืม ก็ผมว่าเดี๋ยวผมจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะ ทุกปี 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 แต่ไม่รู้จะได้ลง YouTube หรือเปล่า เอ่อ ปีนี้ผมก็ทำเหมือนกันนะครับ สองพันยี่สิบห้า นะครับ สองพันยี่สิบสี่ ทำไปแล้ว สองพันยี่สิบห้า ก็ทำต่อนะครับ เรามาดู list ที่ผมเลือกครั้งนี้กันนะ แต่เพื่อนๆก็สามารถทำเองไป แล้วก็เล่นไปพร้อมๆกันได้นะครับ โดยกดโหลด template นะ เข้า เดี๋ยวผมแปะ template ไว้ใน description ด้านล่างแล้วกันนะครับ เข้าไปแล้วอย่ากด อย่ากด request นะ เพราะว่าผมไม่ได้ให้ request ต้องกดไฟล์แล้วก็ make a copy anyway นะ ก่อนที่จะจบมาดูหุ้นล่าสุดกัน อ่า นี่ อันนี้คือของปีนี้ผมเลือกมา สามสิบเก้า ตัวเหมือนกัน ให้มันเท่าเดิมเนาะ ก็ไล่ตั้งแต่ครั้งนี้ไล่ตัวอักษรให้เลยนะครับ มีอะไรบ้างเนาะ มี Airbnb อ่ะ Airbnb เนี่ย ผมว่าจะ สิบ เท่าก็ยากเนาะ แต่ผมรู้สึกว่ามันก็มีโมดพอสมควร แล้วมันก็น่าจะโตไปได้นะครับ อืม ผู้บริหารก็กลางๆแล้วกัน อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มันถูก สำคัญคือมันยังถูกอยู่ แล้วถ้ามันเร่งตัวกลับขึ้นมาเนี่ย มันน่าจะได้ เอ่อ การเติบ ได้ ได้ multiple ที่ดีกว่านี้หน่อย แล้วก็โตไปเรื่อยๆ สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย ชนะตลาดได้อยู่ Adyen อืม ต่อมา Adyen Adyen ก็ ก็โตแบบไปเรื่อยๆเหมือนกันเนาะ อืม ไม่ค่อยมีอะไรมาก แต่ผมคิดว่า รันเวย์เขายาวดี Affirm ตัวนี้ก็ซิ่งหน่อย แล้วก็ไปได้อีกเนาะ รันเวย์ยังยาวอยู่ Amazon ตัวนี้ถูกเลย ตอนนี้ช่วงนี้ถูกลง แต่ก็ยังเสี่ยวหลายเรื่องนะ เอ่อ ผมก็มีโพสต์ใน Substack เหมือนกัน เอ ดับเบิลยู เอส มีปัญหายังไง อะไรอย่างเงี้ย หรือแต่ Grocery ก็เป็นการพวกแบบ Infrastructure ของเขากับ Ad เขานี่สุดยอด AppLovin ขึ้นมาเยอะขนาดนี้ ผมว่ามันก็ยังวิ่งไปอีกได้ ได้พอสมควรนะ Booking dot com นะ อันนี้ก็เน้น moat นะ เอ่อ CrowdStrike Datadog อันนี้ก็ Security อะไรพวกนี้ตาม SaaS ก็โตไปเรื่อยๆแหละ Duolingo ตัวนี้ก็มีโอกาส สิบ เอ็กซ์ เหมือนกันนะ ผมว่าตัวนี้ สิบ เอ็กซ์ นะครับ อ่า Shift โฟร์ ตัวนี้ไม่มีโอกาส สิบ เอ็กซ์ ละนะ แต่ก็ผมว่ามันก็ตลาดอาจจะ underrate ไปนิดนึงช่วงนี้นะครับ รอมันกลับมาก่อน Google ตัวนี้ก็ ไม่น่าจะ สิบ เอ็กซ์ นะตัวนี้ <laughs> Google แต่ก็ เอ้ย อันนี้จริงๆต้องเป็น Moat ว่ะ เขียนผิดว่ะ ไม่ใช่ S curve เดี๋ยวต้องไปแก้นะครับ เอ่อ Lemonade ตัวนี้ก็ S curve เลยเนาะ กินตลาดประกันที่เพิ่งเริ่มเนาะ ถูกแพงไม่สำคัญตอนนี้ขอให้มันกินได้นะครับ Mercado Libre ก็ยังไปได้เนาะ อืม แต่ก็ใหญ่มากแล้ว Meta ตัวนี้ไม่น่าจะ สิบ เด้ง <laughs> แล้วก็อะไรอย่างเงี้ย ก็ไล่มานะครับ ผมขี้เกียจไล่เยอะแล้ว ก็มี Monday ที่ผมเพิ่งโพสต์ไปนะว่าทำไมตัวนี้ผมเพิ่งซื้อไปน่าสนใจอยู่นะครับ เอ่อ เดี๋ยวพรุ่งนี้มีพูดในสามหนุ่มหุ้นนอกด้วยนะครับ เอ่อ Net Cloudflare แพงก็ยังอยู่ Netflix นะครับ ยังอยู่ อะไรอย่างเงี้ย อุ้ย ลูกเรียกกินข้าว โอเค โทษที ลูกเรียกกินข้าว เออ ต่อเลยนะครับ มีอะไรอีก ออสการ์ อันนี้ก็ประกันเนาะ ประกัน เอ่อ สุขภาพ Palo Alto Network Roblox ไปได้อีก Roblox ผมว่ายังมีโอกาส สิบ เอ็กซ์ ด้วยเผลอๆนะครับ ถ้ามันไปได้ทั่วโลกแบบทั่วทุกคนจริงๆนะ แต่ก็อีกนาน Royal Caribbean อันนี้ก็เรือสำราญนะ กลับมา Reddit อืม อันนี้ก็มีลุ้นเหมือนกัน Sea Limited Shopify Spotify Trip Trip dot com Toast จริงๆหน้ามันก็ไม่ต่างจากเดิมเยอะเนาะ อืม ไม่ต่างจากเดิมเนาะ ที่แอดเข้ามาอาจจะมี Uber มั้ง แล้วก็ เอ่อ พวกนี้ก็คือเป็นพวกที่ผมแบบยังไม่เคยอ่าน ตั้งใจอ่านดีๆอยู่ดีนะ เอ่อ แต่มันก็ขึ้นมาเยอะกันแล้วแหละ แต่ผมว่ามันก็ ก็ไม่แย่นะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวมาดูกันแล้วกันว่าปีหน้าเนี่ย หุ้นที่ผมคิดว่าดี แต่พวกนี้มันก็แพงกันระดับหนึ่งแล้วเนี่ย โอ้ย มันจะไปต่อได้ไหมนะครับ มันจะไปต่อได้ไหม อืม ประมาณนั้นนะครับ ก็อยากเชิญชวนอีกรอบนึงนะครับ ว่ามาตาม Substack ได้เนาะ เอ่อ บางทีผมจะเขียนในนั้นอะ แล้วก็ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้ลง YouTube เดี๋ยวนี้นะครับ บางทีก็ขี้เกียจอัดอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวนี้มี YouTube ดีๆเยอะไปหมดเลยนะครับ ฟังยังไงก็ไม่หมดละ ทั้งช่องไทย ช่องต่างประเทศ ก็ประมาณนั้นครับ ขอบคุณมาก แล้วก็เจอกันในวิดีโอหน้านะครับ